สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนกันเรื่องเศษส่วนที่เทียบเท่ากันนะคะ ในแต่ละเศษส่วนเนี่ยมันก็จะมีเศษส่วนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะมีเศษส่วนที่มันเท่ากันแล้วก็ไม่เท่ากันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันว่าเศษส่วนที่เทียบเท่ากันมีลักษณะอย่างไรค่ะ เศษส่วนที่เทียบเท่ากันนะคะ เป็นเศษส่วนที่เทียบเท่ากับอีกเศษส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถหาได้จากการคูณหรือการหารนะคะ ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนด้วยจำนวนที่มันเท่ากัน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนเต็มนะคะ มีสองแบบค่ะ อาจจะหารก็ได้หรือคูณก็ได้นะคะ สังเกตจากภาพแรกค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ เราก็จะเป็นการระบายสีหนึ่งส่วนจากกี่ส่วนคะ สามส่วนถูกต้องไหมคะ เขาจะหาเศษส่วนที่มันเท่ากันสังเกตนะคะ เขาจะเอาอะไรไปคูณคะ สองนะคะ เอาสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณเศษสองส่วนสองนะคะ ก็จะได้เป็นเศษสองส่วนหกค่ะ การหารเศษส่วนด้วยจำนวนที่เท่ากันนะคะ ซึ่งจะไม่ใช้ศูนย์ในการหารนะคะ แล้วก็เป็นการตัดทอนการลบรูปของเศษส่วนให้มันน้อยลงค่ะ อย่างเช่นเนี่ยสามสิบหก ส่วนด้วยเจ็ดสิบสองนะคะ เราก็จะหารตามตัวอย่างนะคะ จะหารด้วยสองค่ะ ก็สามสิบหกหารสองจะได้เท่าไหร่คะ สิบแปดค่ะ เจ็ดสิบสองหารสองก็จะได้เท่าไหร่คะ สามสิบหกนะคะ เศษส่วนที่เปรียบเทียบกันนะคะ วันนี้ teacher ขอแนะนำให้นักเรียนทำวิธีนี้มันจะค่อนข้างง่ายกว่านักเรียนนะคะ ก็คือวิธีการคูณนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกอาจจะใช้เป็นวิธีการหารก็เอาแล้วแต่ตามสะดวกของนักเรียนนะคะ วิธีการคูณนะคะ teacher ตั้งเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยเศษสองส่วนสองนะคะ ก็จะได้เศษสองส่วนสี่ นักเรียนสังเกตว่า teacher จะไปคูณสอง ดังนั้นเนี่ยเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสี่ เศษหนึ่งส่วนแปด ก็จะเป็นยังไงคะ มีลักษณะที่มันเป็นยังไงคะ เท่ากันใช่ไหมคะ เศษส่วนที่นำมาเปรียบเทียบกันนะคะ คือจำนวนนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดไม่มี แบ่งเศษเลย ก็คือจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ถ้าแบ่งออกมาเป็นหนึ่งส่วนก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง สี่ส่วนก็เศษหนึ่งส่วนสี่ สามส่วนก็เศษสามส่วนสี่นะคะ เขาบอกว่าการหาเศษส่วนให้มีค่าเท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ทำได้โดยทำได้โดยเน้นย้ำนะคะ ให้นำจำนวนนับตัวเดียวกันเนี่ยมาคูณทั้งเศษและส่วน ถ้าเกิดตามตัวอย่างค่ะ ตามตัวอย่างค่ะ อยากจะหาเปรียบเทียบเศษส่วนของเศษหนึ่งส่วนสองว่ามันเท่ากับเศษส่วนอะไร แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสองมาคูณกับ เศษสองส่วนสองมันก็จะได้เศษสองส่วนสี่เนี่ยค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะคะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนก็คือนำมาคูณที่ตัวเท่ากัน ตามตัวอย่างก็จะเป็นเศษอะไรคะสองส่วนสองมาคูณทั้งเศษและก็อะไรคะ ส่วนนะคะ เศษส่วนที่เปรียบเทียบกันค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสองจะเท่ากับเศษสองส่วนสี่โดยการเอาเศษหนึ่งส่วนสองมาคูณสองส่วนสองทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะ อยากรู้อีกว่าจำนวนอื่นนอกจากเศษสองส่วนสี่เนี่ยมีจำนวนไหน แล้วเขาก็จะเอามาคูณกับสามคูณกับสี่ ไปเรื่อยๆห้า หก เจ็ด สามารถคูณได้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นเศษส่วนที่มันเทียบเท่ากันค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างต่อไปตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ทำไมมันเท่ากับเศษสามส่วนหก เพราะว่าเขาเศษหนึ่งส่วนสองมาคูณกับสามส่วนสาม ถูกไหมคะ อ่ะ เอาเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย มาคูณกับสี่ส่วนสี่ ก็จะได้เศษสี่ส่วนแปด ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีค่าเป็นยังไงคะ เท่ากันนะคะ จะมีค่าเท่ากันค่ะ อย่าลืมนะคะ มันสามารถเอามาคูณได้ทั้ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ คูณไปเรื่อยๆนะคะ มันสามารถเป็นเศษส่วนที่มันเปรียบเทียบกันได้ แล้วก็มันจะเป็นเศษส่วนที่มันเท่ากันได้ค่ะ การทำเศษส่วนให้มีค่าเท่ากันกับตัวส่วนนะคะ กำหนดให้เลย เขาบอกว่าเป็นพหุคูณนะคะ ของตัวส่วนเดิมทำได้โดยการหนึ่งเลยค่ะ หาจำนวนนับที่มาคูณตัวส่วนเดิม และได้เท่ากับตัวส่วนที่กำหนดให้ สองค่ะ นำตัวนับที่หาได้เนี่ย มาคูณทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนก็ได้นะคะ ดูตัวอย่างค่ะ ถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนเราไม่รู้ว่าตัวนี้มันเป็นสี่ส่วนสี่กับส่วนแปด อยากจะเปรียบเทียบง่ายๆค่ะ สี่คูณอะไร สี่คูณอะไรแล้วได้แปด สี่คูณอะไรแล้วได้แปด สี่คูณอะไรคะ สี่คูณสองเป็นแปด ดังนั้น สี่คูณสองเป็นแปด ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ เขียนไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ คูณด้วยอะไรคะ อะไรได้แปดคะ จำได้ไหม ตรงนี้ สี่คูณสองเป็นแปด teacher บอกว่าคูณตัวบนแล้วก็ต้องคูณตัว ล่าง หรือเรียกง่ายๆว่าคูณเศษแล้วก็ต้องคูณตัวอะไรด้วยคะ ส่วนด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณสองกับสี่คูณสองจึงกลายเป็นสี่ส่วนแปด ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่มันจึงเท่ากับเศษสี่ส่วนแปดนะคะ ทริปการหาเลยนะคะ ถ้านักเรียนงงนะคะ นักเรียนคิดง่ายๆเลย ถ้าเกิดมามีอย่างเงี้ยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่แล้วทำไมเท่ากับเศษอะไรส่วนแปด นักเรียนหาเสมอเลยค่ะว่าสี่คูณอะไร สี่คูณอะไรแล้วได้แปด ถูกไหมคะ มันก็เป็นสี่คูณสองเป็นแปด ดังนั้นมันก็ต้องเป็นสองส่วนกับสองนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์นี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดค่ะ เขาบอกว่าให้แสดงหาวิธีเศษส่วนที่มีเศษส่วนเท่ากันกับอีกสามจำนวน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ teacher ให้ตัวอย่างเป็นเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสอง ตั้งไว้เลยคูณด้วยเศษและส่วน อันนี้คูณอะไรคะ สองส่วนสอง สามส่วนสอง สี่ส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองคูณสองส่วนสองก็คือหนึ่งคูณสองกลายไปเป็นสองใช่ไหมคะ สองคูณสองกลายไปเป็นสี่นะคะ ต่อไปค่ะหนึ่งคูณสามกลายไปเป็นสาม สองคูณสามกลายไปเป็น หกค่ะหนึ่งคูณสี่กลายเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งคูณสี่เป็น สี่ สองคูณสี่กลายไปเป็นแปด ดังนั้นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองจึงเท่ากับเศษสองส่วนสี่เท่ากับเศษสามส่วนหกเท่ากับเศษสี่ส่วนแปดนะคะ หรือนักเรียนอาจจะเอาไปคิดอีก อยากได้อีกจำนวนหนึ่ง ลองยกตัวอย่างนะคะ ถ้าอยากได้สักจำนวนหนึ่งนักเรียนเอาอะไรไปคูณคะ จำได้ไหมคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรคะ สี่และไปอะไรต่อ ห้าส่วนห้า ดังนั้นมันจะได้เท่าไหร่คะ ห้าคูณหนึ่งไปเป็นห้า สองคูณห้ากลายไปเป็นสิบอ่า เนี่ยตัวอย่าง teacher ให้มันก็จะสี่เศษสี่ส่วนแปดเท่ากับเศษห้าส่วนสิบอะค่ะ สามารถคำนวณได้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทบทวนทำนะคะ หาสามจำนวน โดยวิธีเมื่อสักครู่ที่ teacher สอนไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อก่อนนะคะ อ่า อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ ง่ายมาก อ่า teacher ให้มาแล้วตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้คำตอบมาแล้ว อยากรู้ว่าไอ้เจ้าเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยทำไมมันเท่ากับเศษสองส่วนหก เหมือนเดิมเลย teacher บอกว่าให้เอาตัวนี้มาคูณกับอะไรไม่รู้ ที่มันได้เท่าไหร่คะ แปด อันนี้คูณสามคูณกับอะไรแล้วได้หกคะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก ดังนั้นได้สองส่วนสอง แบบนี้ค่ะ หกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่คะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่ สิบสี่ ถ้าเกิดคูณตัวเศษแล้วต้องคูณตัวอะไรด้วยนะคะ ส่วนคือเลขเป็นยังไงคะ เลขเป็นยังไงคะ เดียวกันไหมคะ เลขเดียวกันนะคะ ก็ให้นักเรียนฝึกทบทวนนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ อ่า มีทั้งหมด สิบ ข้อเป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ